สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ก็อยู่กับผมหินตัวเน้นฟุตบอลนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับ ทางเข้าอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่สำหรับวันนี้ผมก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากพี่ๆเช่นเคยนะครับ คู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นการพบกันระหว่างดอร์ทมุนด์พบกับไฮเดนเฮม ดอร์ทมุนด์เองเปิดลีกมาสองนัดเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ไม่เลวเลยนะครับ พวกเขายังไม่แพ้ใครเลย ส่วนทางฝั่งของไฮเดนเฮมเองออกสตาร์ทในช่วงต้นซีซั่นได้อย่างสวยสดงดงามนะครับ เป็นการคว้าชัยชนะมาได้ทั้งสองนัด แล้วก็ในเรื่องของเกมการรุกเนี่ยเรียกได้ว่าผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำเลย มุมที่น่าสนใจในวันนี้อยากให้ไปมองทางฝั่งของไฮเดนเฮมดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกออกสตาร์ทในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยเป็นการเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองนัดเลย และที่สำคัญนะครับในเรื่องของเกมการรุกเนี่ยผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้ถ้าเล่นตามฟอร์มเดิมไฮเดนเฮมเองผมมองว่าไม่น่าที่จะแพ้กลับมาอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ไฮเดนเฮมได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่สองไปกันที่ลาลีกาสเปนนะครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลเบติสพบกับเลกาเนสเรอัลเบติสเองเกมในลีกของพวกเขาสามนัดหลังสุดเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับส่วนทางฝั่งของเลกาเนสเองเกมในลีกของพวกเขาสี่นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้แค่เพียงนัดเดียวนะครับคู่นี้ฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่เลย แต่มุมที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของเรอัลเบติสดีกว่านะครับบอลคู่นี้มันเป็นบอลแพ้ทางกันเลกาเนสเองออกมาเยือนเรอัลเบติสทีไรนะครับกลับบ้านไปมือเปล่าตลอดเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอให้มองที่เรอัลเบติสได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นการพบกันระหว่างแซงต์ เอเตียนพบกับลีลแซงต์ เอเตียนเองเกมในลีกของพวกเขาสามนัดหลังสุดเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับส่วนทางฝั่งของลีลเกมในลีกของพวกเขาสามนัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้หนึ่งเมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับทีมน้องใหม่หน้าเก่าอย่างแซงต์ เอเตียนเนี่ยก็ต้องบอกว่าระส่ำระสายเลยนะครับเพราะว่าเกมในลีกสามนัดหลังสุดของพวกเขาแพ้รวดทั้งสามนัดเลยนะครับถึงแม้จะเป็นทีมที่มีชื่อเสียงแต่ศักยภาพและก็ทรงบอลเนี่ยดูย่ำแย่มากๆเลยวันนี้ได้เล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ต้องเจอกับทีมที่เหนือกว่าและมาตรฐานดีกว่าอย่างลีลดูแล้วน่าจะรอดยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ลีลได้เลยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ